สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo กันอีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษของชาวราศีเมษนะคะ หัวข้อที่พี่หมอหยิบมาทำคือไตรมาสแรก แต่เราจะไม่มานั่งอ่านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์และสุขภาพนะคะ เพราะว่า4เรื่องหลักนั้นเนี่ยในทุกๆเดือนเนี่ยเรายังอ่านกันอยู่ปกตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะ ทับกันเยอะเกินไปซ้ำกันเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟังนะ4เรื่องหลักที่ว่านะคะของเดือนมกราคมเนี่ยพี่หมอลงเอาไว้แล้วนะไปย้อนฟังกันได้นะคะ ไปหาฟังกันได้นะ ตัวเองอยู่ราศีเมษก็ไปกดฟังได้เลยนะคะอ่ะ แล้วคลิปนี้คืออะไรล่ะ เราจะมาอ่านอะไรกันในเรื่องของไตรมาสก็ง่ายๆค่ะ เหมือนตอนที่ทำไตรมาสสุดท้ายของปี 67 นั่นเองนะคะ เราจะดูกันว่าไตรมาสแรก ของปี 2568 ชาวราศีเมษจะเจอเรื่องดีอะไรและจะเจอเรื่องร้ายอะไรนะคะ แยกกันไปเลย แต่เราจะเริ่มเปิดจากเรื่องดีก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเมษพร้อมแล้วนะ พี่หมอขอเป็นตัวแทนชาวเมษนะคะ ขอดูไพ่ของเมษหน่อย เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ มกราคมกุมภามีนา 3 เดือนนี้เนี่ย เป็นเรื่องอะไร มาจากไหน ใครนะ เห็นเป็นคนไหมอ่ะ ใครเป็นคนเอาเข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าเราเนี่ยหาได้จากใครอะไรประมาณนี้นะ มาดูกัน Wheel of Fortune นะคะ Hermit ค่ะ พี่หมอเห็นความก้าวหน้าแล้วหนึ่งเรื่องนะ ความก้าวหน้าการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงนะคะ น่าจะเป็นเรื่องงานแล้วก็ใช่จริงๆด้วย 6 ไม้นะ The Lover มีความรักด้วยค่ะ มีความรัก มีประเด็นเรื่องความรักด้วยนะ เด็กดาบ พี่หมอก็เป็นโรคจิตกับการวางไพ่เนาะ <laughs> อยากจะให้มันตรงอะ แต่ตัวเองสายตาเอียง ยังไงก่อน Justice อุ้ยพี่หมอเห็นเรื่องคดีความด้วยค่ะ ใครที่ เขาเรียกว่าไงอะ มีคดีความมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ มาจนถึงช่วงไตรมาสนี้นะเดี๋ยวเราจะคุยกันทีละประเด็นนะ Justice Chariot 3 เหรียญ เด็กไม้ใบสุดท้ายเป็น6ถ้วยค่ะถือว่าดีมากนะ เอาประเด็นไหนก่อนล่ะ ขอพูดเรื่องคดีความก่อนเลยได้ไหมคะ เผื่อใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการฟ้องร้อง มีคดีความมีปัญหาในลักษณะ นี้รวมถึงใครที่มีปัญหาโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคดีความก็ได้นะคะ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการรอการตัดสิน ซึ่งก็แล้วแต่ว่าการตัดสินนั้นจะเป็นใคร อาจจะเป็นสมมติว่าเป็นปัญหาเรื่องงานเนี่ยกำลังรอการตัดสินจากเจ้านายนะ จากองค์กร จากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษากำลังมีปัญหากับ เพื่อนๆ หรืออาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะต้องได้รับ การตัดสินอะคือเรื่องนี้มันจะต้องผ่าน step เนี้ยนั่นเองนะคะ ผ่าน พลังงานไม่ใช่สิพี่หมอจะพูดยังไงดี ผ่านการตัดสินนั่นแหละค่ะ เพื่อให้เรื่องมันจบนะ ในช่วงไตรมาสแรก ราศีเมษลัคนาเมษเจอแน่นอน เจอแน่นอน แล้วดีไหมล่ะ ดีสิ ก็เราอ่านอะไรอยู่ เราอ่านเรื่องดีอยู่ นั่นหมายความว่า งั้นเริ่มเลยนะ ใครที่มีคดีความมีปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้องนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนะ จะบอกว่า มันสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเจรจาตกลงต่อรองกันได้ ถ้าบางคนเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงขั้น ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นชั้นศาลอย่างเงี้ยยังไม่ได้เข้าไปถึงขนาดนั้นเนี่ยค่ะ ก็อาจจะไกล่เกลี่ยกันได้ก่อน มีการไกล่เกลี่ยกันได้ตกลงกันได้ดีลกันได้ปัญหาก็จะจบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปถึงขั้นนั้นแล้วนะมันไปถึงขั้นแบบเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องกันอยู่ ไม่ว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะอยู่ฝั่งไหนโจทก์จำเลยก็ตาม พูดง่ายๆถ้าคุณอยู่ฝั่งโจทก์ คุณก็จะได้รับความยุติธรรมในแบบที่คุณควรได้รับ จริงๆพูดตรงๆเลยก็คือมันมีชัยชนะเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะนะนั่นแปลว่าศาลจะตัดสินให้คุณได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยู่ฝั่งจำเลยแน่นอนว่าคุณก็จะได้รับความยุติธรรมในแบบของคุณเช่นกันนะในช่วง3เดือนนี้นะ ศาลก็จะตัดสินให้คุณเนี่ยชนะคดีเช่นกันคือพี่หมอไม่รู้ว่าแต่ละคนที่เข้ามาฟังถ้าในกรณีของคนที่มีปัญหาฟ้องร้องกันอยู่จริงๆเนี่ย มันหมายถึงว่าคุณเนี่ยอยู่ part ไหนแล้วมันเป็นปัญหาอะไร ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามคุณรู้ไว้แค่ว่าคุณได้รับชัยชนะในเรื่องนี้ก็พอนะคะอันนี้คือเรื่องแรกเลยแบบดีดีแบบดีเลยอะ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพูดเผื่อไว้หน่อย ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีมาก่อน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้มาก่อน แต่มันดันมีขึ้นมาในช่วง 3 เดือนนี้นะ ไปมีปัญหาอะไรกับใครก็ตามถึงขั้นแบบ ทะเลาะกันไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรอกแต่ถึงแบบโรงพักอย่างเงี้ย มันก็จะเจรจาตกลงกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ นี่คือข้อดีของคุณนะ ต่อมาค่ะขอพูดอีกหนึ่งประเด็นที่โดดเด่นนะ พูดแต่แรกเลยนะ ตอนเปิดไพ่คือเรื่องการงานนะคะ หลายคนเลยนะ ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วง3 เดือนแรกนะคะ ไตรมาสแรก มีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่การโยกย้ายและการเปลี่ยนแปลง มันจะต้องเป็นการพาคุณไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเท่านั้น ซึ่งสมมุติว่าพูดถึงการเปลี่ยนงานแล้วกัน ก็หมายความว่าใน 3 เดือนนี้ ถ้าคุณเปลี่ยนบริษัท บริษัทที่คุณจะไปอยู่ที่ใหม่ ที่ใหม่ที่ทำงานใหม่ของคุณเนี่ย ก็จะเป็นที่ที่ดีกว่า เป็นองค์กรที่ใหญ่กว่า มีความมั่นคงกว่า เติบโตได้ง่ายกว่า เผลอๆ เดิมทีคุณอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะ ในบริษัทเดิมเนี่ย คุณอยู่ตำแหน่งลูกน้องเขาธรรมดา เป็นพนักงานธรรมดา แต่ใน 3 เดือนนี้ค่ะ คุณสามารถจะไปอยู่ในบริษัทใหม่องค์กรใหม่ โดยอยู่ในฐานะหัวหน้าได้ เป็นหัวหน้าเขานะคะ มันมีความเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าใครไม่ได้คิดจะเปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนงาน เปลี่ยนองค์กรสถานที่ทำงานนะคะ ก็สามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในองค์กรเดิมเนี่ยแหละได้ด้วยเช่นกัน พูดง่ายๆคือมันมีเกณฑ์ของการเริ่ม เกณฑ์ของการเลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าความเติบโตนั่นเองนะคะ ในเส้นทางอาชีพนะ ต่อมาพูดถึงธุรกิจสักหน่อยไหมเผื่อใครทำธุรกิจนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงไตรมาสแรกนี้นะ ถือว่าโดดเด่นเหมือนกันค่ะ คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ของการพัฒนาองค์กร ธุรกิจห้างร้าน ร้านค้าของคุณเนี่ยให้มันเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่มี partner หุ้นส่วนดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยในช่วงนี้นะ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยในด้านของการงาน ไม่ว่าคุณจะจับอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ในขณะเดียวกันสมมุติว่าคุณเป็น อาชีพอิสระละกัน อาชีพอิสระนะคะ เดือนไตรมาส พี่หมอก็จะวนเดือนอยู่นั่นแหละ ในไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าการงานโดดเด่นเช่นกันค่ะ ดวงของคุณเนี่ย ของชาวเมษเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีคนให้การยอมรับนับถือนะคะ มีแต่คนอยากจะร่วมงานกับคุณนะ บอกเลยว่าแทบจะหาเวลา ไม่ไหวอ่ะ ไม่หวาดไม่ไหวนะ ใครทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์งานเยอะนะ มีแต่คนเรียกหานะคะ แล้วจะได้จับโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นด้วยนะ อันนี้คือข้อดีเลยนะ ต่อมาการเงินเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมันจะมีอิทธิพลมาจากการงานนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอย่างเรื่องคดีความที่พูดไปตอนแรกอะถ้ามันมี เขาเรียกว่าการตัดสินเนาะที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยมีเรื่องของตัวเงินหรือผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวพี่หมอมองว่าชาวราศีเมษจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยอ่ะการชนะคดีครั้งนี้เนี่ยอาจจะได้เงินชดเชยนะคะหรือว่า ได้อะไรบางอย่างกลับคืนมานะเป็นมูลค่าเป็นของมีมูลค่านะประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าการเงินในช่วง3เดือนนี้เนี่ยพี่หมอก็มองว่าถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีเช่นกันค่ะเพราะมองว่า คือด้วยตัวงานมันเติบโตก้าวหน้าเพราะฉะนั้นหลายคนมีเกณฑ์เรื่องเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนมีติดเรื่องโชคด้วยนะมีนะแต่มันไม่ได้เด่นเท่าไหร่อะสำหรับพี่หมอนะไม่ได้เด่นเท่าไหร่แต่ มองว่าก็พอมีลุ้นได้นะคะในบางคนนะเอาเป็นว่าเหมือนเดิมเลยถ้าเกิดว่าใครมีดวงเรื่องการเสี่ยงโชคก็อาจจะลองดูก็ลองได้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็ไปลุ้นเอาจากทางอื่นนะยังไงเดือนใน3เดือนเนี่ยก็มีแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของ รายรับอะ ที่อันนี้การเงินเนาะรายรับของเมษในช่วง3เดือนนี้พี่หมอมองว่ามันค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็เยอะอารมณ์มันเหมือนกับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการวางแผนการเงินของตัวเองแล้วก็หลายคนเนี่ยจะมีการเอาเงินไปต่อยอดพัฒนาต่อยอดไปด้วยนะคะก็ถือว่าโดดเด่นนะอีกหนึ่งเรื่องไม่พูดไม่ได้นะคะก็คือความรักสรุปแล้วเนี่ยขอรวมๆก่อนนะพี่หมอว่า3เดือนแรกของปี68เนี่ย เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างแทบจะทุกด้านไปในทางที่ดีกว่า ทั้งนั้นเลยนะก็เหลือด้านสุดท้ายละความรัก ความรักก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนเนี่ยได้พัฒนากับใครสักคนนึงนะคะจะเป็นคนคุยที่คุยกันมานานแล้วหรือจะเป็นคนรักที่เป็นแฟนกันก็ได้มันก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step อะค่ะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนคุยก็แน่นอนคุณจะได้ commitment นะได้ลงเอยได้คบหากันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคู่รักที่คบกันมานานแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะรวมถึงการมีบุตรนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนเป็น3เดือนพี่หมอจะวนเดือนอยู่นั่นนะทุกคนให้อภัยพี่หมอด้วยนะถ้าจะพูดวนๆอย่างนี้นะคะ เป็นไตรมาสแรกที่ถือว่าเปิดปีมารับปี68เนี่ยเรื่องราวดีๆเนี่ยหลากหลายมากๆนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปตามที่เราเนี่ยต้องการเป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่ทั้งหมดเนี้ยก็ต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นเพราะตัวของชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษเองนะคะมันไม่ได้ได้มาแบบฟลุกๆ เพราะฉะนั้น คุณ จะบอกว่าไงอะเราฟังกันในต้นเดือนมกราเนาะ นั่นหมายความว่า3เดือนนี้ คุณทำอะไรก็ตามเนี่ย ขออย่างเดียวเลยอย่าไปในทิศทางที่มันไม่ดีอะค่ะคุณตั้งใจทำงานคุณตั้งใจ รักใครสักคนคุณตั้งใจหาเงิน คุณทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมานั่นเองนะคะจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยตัวคุณก็เป็นแบบนั้นแหละมันถึงได้ส่งผลดีกลับมาแบบนี้ในช่วงไตรมาสแรกของปีให้กับชาวราศีเมษนั่นเองค่ะก็ถือว่าโดดเด่นนะอ่ะต่อมาค่ะ อุปสรรคปัญหานะเราอ่านเรื่องดีเราต้องอ่านอุปสรรคปัญหาด้วย นะ เราจะได้เอาไประมัดระวังกันได้นะคะ อุปสรรคและปัญหา ของชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้มีอะไรที่เมษจะต้องระมัดระวังตัวบ้างไหม นะมีอะไรที่เมษควรรู้ควรระวังบ้างหรือเปล่านะคะ7 ดาบมีจริงๆนะทุกคน อ่ะควีนดาบ น่าจะหมายถึง ตัวเราเองหรือเปล่าคะ เดทสุขภาพนะหนึ่งใช่เมื่อกี้เราแทบไม่ได้อ่านสุขภาพกันเลยเนาะ พอพี่หมอบอกว่ามันไม่ได้เด่นนะ มันไม่ได้เด่นอาจจะยังไม่ได้แบบดีแต่ก็อาจจะยังไม่ได้แย่นะตอนนั้นที่เห็นนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าใช่ละมีหนึ่งเรื่องคือสุขภาพที่อยู่ในหมวดของการที่จะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ต้องดูแล อ่ะพี่หมอไม่ได้อ่านชื่อไพ่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนนะ โอเคเลย ก็ไม่ได้แย่นะคะแต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าขึ้นไพ่ดีแล้วจะไม่มีอุปสรรคนะคะทุกคนมันก็มีด้านลบนะเอ้า Justice โอเค Justice มาเตือนทั้งใน part ของ เรื่องดีนะคะพอเราดูอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องที่เราควรระมัดระวังหรือพูดง่ายๆว่าเรื่องร้ายตรงกันข้ามกันน่ะ ก็ขึ้น Justice เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ย เรื่องราวอะไรที่ชาวเมษควรจะต้องระวังอันดับแรกสุขภาพก่อนนะเอาสุขภาพก่อนมันขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในช่วง3เดือนแรกนี้นะคะพี่หมอมองว่าชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายไม่ใช่ว่าเยอะไม่ใช่ว่าหนักแต่เหมือนกับว่าเราเจ็บป่วยไม่สบายอะไรได้ง่ายนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าหลักๆเลยอะอันดับแรกเรื่องเครียดความเครียดนะคะที่พี่หมอเห็นนะความเครียด อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกฟันสายตานะบางคนเนี่ยไพ่เขาพูดเหมือนกับว่าจริงๆเราเมษเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วแต่แต่ละคนจะเจออะไรก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่ไพ่เขาเตือนคือเราเนี่ย เหมือนกับ เขาเรียกว่า รู้แต่ไม่คิดจะแก้ รู้แต่ก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้แต่ก็ปล่อยให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คือถ้าถามพี่หมอถึงแม้ว่าจะขึ้นเตือนเรื่องสุขภาพมาแต่พี่หมอก็ยังไม่ได้เห็นพูดกันตรงๆก็คือก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาสุขภาพแบบใหญ่โตขนาดนั้นนะคะในช่วง3เดือนนี้ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่เหมือนกับว่าเวลาคุณเจ็บป่วยอะไรก็ตามนะอาจจะเป็นตามโรคที่พูดไปแล้วทั้งหมดเท่าที่เห็นเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยก็ได้หรือจะเป็นโรคอื่นๆก็ได้ ตามหลักมนุษย์เราพอไม่สบายเราควรที่จะอะไรคะ หาหมอปรึกษาคุณหมอหรือดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแต่สิ่งที่เมธทำเนี่ยพี่หมอมองว่าเมธใช้วิธี คือก็คงหาหมอนะแต่ อารมณ์เนี่ยมันเหมือนกับ ไม่ได้ใส่ใจมันมากขนาดนั้นนะคะ เหมือนแบบเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือเขาพยายามจะบอกว่าให้เราเนี่ยเชื่อในสัญญาณนี้นะคะปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในช่วง3เดือนนี้เนี่ยถ้าเราไม่รักษาแบบจริงจังต้องใช้คำว่าจริงจังเลยนะ มันสามารถที่จะกลายเป็นปัญหาสุขภาพในระยะยาวให้เราได้คือ3เดือนนี้มันเป็นแค่แบบเป็นสัญญาณเตือนเป็นเข้ามาแบบรบกวนการใช้ชีวิตของเราแหละอย่างเรื่องความเครียดเนี่ยบางครั้งพอมันเกิดขึ้น เราก็จะ ปวดหัวเครียดทุกข์แล้วแต่เนาะ คือถ้าเราจัดการตัวเราตั้งแต่ตอนนี้ในอนาคตเนี่ยเราก็จะไม่เป็นอะไรมาก เราก็จะแค่ปวดหัวตอนนี้แล้วจบไปทุกคนพอเข้าใจพี่หมอไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันไปอะค่ะในระยะยาวเนี่ยไพ่เขารู้สึกว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะอันนี้คือเรื่องของสุขภาพนะคะที่จะเป็นปัญหาได้นะ จริงๆอะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนพอเราเปิดปัญหาและสุขภาพทุกคนจะสังเกตว่าไพ่พลังงานบวกมันขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะนั่นแปลว่า พี่หมอมองว่าอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่พี่หมอเห็นตอนเนี้ยมันก็จะไม่ได้ร้ายแรงนั่นเองนะคะแต่ สิ่งที่มันเป็นปัญหาหลักๆคือตัวเราเองค่ะพี่หมอรู้สึกว่าชาวเมษมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากในช่วง3เดือนนี้คุณรู้สึกว่า เส้นทางของคุณเนี่ยเราพักเรื่องดีไปก่อนนะ เรามองเฉพาะอุปสรรคก่อน คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณใน3เดือนนี้มันไม่มีอะไรที่ต้องกลัว แต่เซนส์หรือสัญชาตญาณของเราเนี่ยมันบอกอยู่เสมอว่าเอ๊ะบางครั้งมันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะ เมื่อกี้เรามองการงาน หรือการเงินหรือความรักใน part เรื่องดีๆไปแล้วเนี่ยเราจะค้นพบว่า มันดีไปหมดถูกไหมคะ มันทำให้เราอะรู้สึกเหมือน จะบอกว่ามั่นใจ ในความมั่นใจนั้นมันก็มีความกังวล แปลกไหมมันก็มีทั้งความกังวลนี่ไง มันก็มีทั้งความกังวลแล้วมีทั้งความมั่นใจนะคะเราควรทำตัวยังไงสิ่งที่พี่หมอมองคือเราไม่ควรจะต้องคิดกับเรื่องต่างๆจนเครียดนะ อะไรที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเหมือนกับ ถ้าเราจำได้ ถ้าทุกคนจำได้ไพ่ เรื่องดีอ่ะมันขึ้นใบแรกคือ Wheel of Fortune ถูกไหมคะ สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อกับชาวเมษอ่ะ พี่หมอมองว่ามันหมายถึงสิ่งที่เราต้องเจอมันคือเรื่องที่เราต้องเจออะค่ะ เราเลี่ยงมันไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะพอเราเจอแล้วคุณสามารถที่จะมีความสุขกับมันได้เต็มร้อยนั่นแหละ แต่ว่า เราอย่ามั่นใจอะไรแบบจนล้นเกินไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ควรที่จะแบบว่า ระแวงกลัวอย่างเงี้ย งงไหม นะพี่หมอมองแค่ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา มันเหมือนอุปสรรคมันอยู่ที่ตัวเราค่ะ จริงๆคุณจะเห็นว่าคุณจะเจอเรื่องดีๆอะไรและในขณะเดียวกันคุณก็รู้ว่าอุปสรรคมันคืออะไร แต่มันเป็นตัวเรา พอเรื่องดีก็ มั่นใจเกินไป ดีเกินไป ปล่อยปะมันเกินไป เหมือนกับหลงมันเกินไปอ่ะ พอเป็นเรื่องไม่ดีก็กลัวเกินไป กังวลเกินไป คิดมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะทำให้มันเหมือนกับ แทนที่ถ้าสมมติว่าดีใช่ไหม มันก็จะ stable ไปเลย มันไม่เป็นแบบนั้น มันเหมือนมันดีไม่สุด มันเป็นเพราะตัวเรานั่นเองนะคะ เกิดความแบบกังวลหวาดระแวง หรือว่า มีความแบบ ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังเจอ ทั้งที่ภาพตรงหน้าเนี่ยมันก็ดีนั่นแหละ บทจะไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจ บทจะมั่นใจเกินไปก็เกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หมอมองอ่ะ มันเหมือนกับอ่ะ งั้นเอาความคิดในลักษณะของเป็นเหตุเป็นผลเข้ามาประกอบกันในช่วง3เดือนนี้ มันก็จะเหมือนกับเรามองอะไรแบบ เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น เราจะรู้ว่าจังหวะไหนที่เราควรจะ ทำตัวยังไง จังหวะนี้เราดีใจกับมันได้เต็มร้อยไหมหรือจังหวะนี้เราควรต้องระวังอะไรหรือเปล่า เราจะใช้เหตุและผลและตรรกะเนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะทำให้เราอ่ะบริหารตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่สถานการณ์ ให้มัน smooth ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าถามพี่หมอนะ ไม่รู้ทุกคนจะงงไหมนะ เพราะพี่หมอก็อาจจะพูดวนนิดนึงนะคะ สำหรับพี่หมอนะ สิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคของชาวราศีเมษจริงๆอ่ะ คือตัวคุณเอง ไม่ใช่ใครเลย ไม่ใช่อะไรเลย แต่เป็นตัวเราเองนั่นเองนะคะ มันเหมือนกับ ทั้งที่อะไรดีๆเนี่ยมันวิ่งเข้าหาเรามากมาย เราเหมือนบริหารสิ่งนั้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เราอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะรับมือกับมันด้วยแบบรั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 บจนไม่ทันระวัง อย่างนี้ ในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะกลัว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 ไม่กล้ารับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องดีเรื่องร้ายค่ะ ปัญหาอยู่ที่ตัวเรา สำหรับพี่หมอแล้วถ้าให้บวก2เรื่องพร้อมกันมันเป็นแบบนี้ค่ะ ในไตรมาสแรกของปี68 ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคุณมีโอกาสเจอเรื่องดีๆมากมายให้เขาบอกแล้วนะ แต่ว่าตัวเราเนี่ย ต้องบอกว่าบางคนนะคะบางท่านเป็นความกลัว เป็นความกังวล เอ๊ะมันดีกับเราจริงไหม เราควรรับโอกาสนี้ไหม เราเชื่อในเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนในขณะที่บางคนอุ้ยมันดีมากเลยฉันจะรับมันมาโดยที่เราเนี่ยมั่นใจในตัวเองแบบสูงปรี๊ด ทำให้บางครั้งอาจจะมี เหมือนปัญหาและอุปสรรคบางอย่างตามมาได้อย่างเช่นเรื่องสุขภาพนะคะก็ประมาณนี้ค่ะเรื่องดีร้ายหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะ part อุปสรรคเนี่ยพี่หมอ อาจจะพูดวนๆนิดนึงแต่ คิดว่าสื่อสารได้แบบเข้าใจนะท้ายสุดก็สรุปให้ฟังนะคะก็เอาเป็นว่า สำหรับพี่หมอแล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่แต่มันเป็นเรื่องที่เราควรระวังจริงๆเปิดมา7ดาบมันเหมือนเราต้องระวังคนอื่นเนาะแต่ท้ายสุดแล้วไม่ใช่หรอกมันคือตัวเราเองนั่นเองนะคะ คุณอาจจะต้องแบบ ใช้สติ ใช้ปัญญาใช้เหตุผลเนาะประกอบในช่วง3เดือนนี้เยอะหน่อยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นคลิป special คลิปนะคะ เรื่องดีร้ายนะคะของชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษในไตรมาสแรกก็หวังว่ามันพอจะช่วยให้เห็นอะไรถ้าเกิดว่าในแต่ละเดือนใครชอบฟังก็เดี๋ยวก็ไปรอฟังรายเดือนก็จะเห็นชัดขึ้นว่าอ๋อเรื่องดีเข้ามาเดือนนี้เป็นอย่างนี้อ๋อจังหวะนี้เขาขึ้นเตือนเหมือนกับในไตรมาสเลยเนาะเขาบอกว่าเราอย่ามั่นใจเกินไปเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยติดตามกันด้วยนะคะก็ เป็นไงบ้างเข้าปีแรกแล้วเอางี้พี่หมอขออวยพรดีกว่านะขออวยพรให้ชาวราศีเมษนะคะแล้วก็ลัคนาเมษทุกท่านนะคะในปี 2568 ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรก็ตามนะ พี่หมอขอให้มันเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณปีหนึ่งเลยนะคะใครที่ก่อนหน้านี้นั่นในปี 67 เนี่ยเจอกับเรื่องราวแย่ๆร้ายๆความเหนื่อยความอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้มันหมดไปกับปี 67 เริ่มปีใหม่แล้วขอให้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จนะคะปีที่ร่ำรวยเงินทองนะใครๆก็ชอบปีที่มีโอกาสดีๆเข้ามาใครโสดให้ได้เจอคนที่ใช่ใครเจอคนที่ใช่แล้วขอให้ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะให้ได้ สมหวังแต่งงานกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะใครกำลังรอรุ้นเรื่องราวอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้เนี่ยก็ขอให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นกับคุณนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะยังไงก็หวังว่าปีนี้ทุกคนจะยังอยู่เป็นเพื่อนพี่หมอไปนะ พี่หมอทำคลิปใกล้ครบปีแล้วเหมือนกันเนาะหรือว่ายังเอาง่ายๆเริ่มทำคลิปจริงจังเดือนมิถุนาหวังว่าทุกคนจะอยู่ฉลอง1ปีด้วยกันนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีผู้ติดตามเยอะแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้คาดหวังนะทำไปเรื่อยๆนะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ